สวัสดีครับสวนองุ่นภูพิชชาครับ กับบรรยากาศในช่วงของหน้าฝนนะครับช่วงนี้ฝนหนักในช่วงของ ต้นเดือนพฤศจิกายน ซึ่งอยู่ในช่วงที่ ผมได้ตัดแต่งองุ่นนะครับพรุนกิ่งองุ่นมาได้สามสิบเจ็ดวัน องุ่นดอกบานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูปัญหาที่ เกิดขึ้นนะครับการพรุนกิ่งองุ่นในช่วงหน้าฝนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูใน สายพันธุ์บิวตี้นะครับสายพันธุ์บิวตี้ซิดเลต เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะทนต่อสภาพภูมิอากาศ นะครับบานดอกติดลูกเล็กนะครับค่อนข้างจะดีช่อยืดยาว ใบเขียว ทุกอย่างก็อยู่ถือว่าโอเคนะครับกับการ ตัดแต่งกิ่งมาได้สามสิบเจ็ดวันนะครับขนาดของลูก เล็กๆครับ เล็กเล็กกว่าเม็ดถั่วเขียวนิดนึงนะครับ ในระยะนี้นะครับการให้น้ำต้องเป็นปกตินะครับแต่ในช่วงหน้าฝนเนี่ย การให้น้ำอาจจะ น้อยลงนิดนึงนะครับน้อยกว่าหน้าร้อน สภาพยอดและใบก็ยังโอเคนะครับ สีใบเป็นปกติ ส่วนทางทางดินนะครับทางดินตอนนี้สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้ก็คือตัวปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหกก็ได้ เพื่อที่จะ ใช้ในช่วงของการเลี้ยงเลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงยอดเลี้ยงใบในช่วงของระยะแรกๆนะครับ ช่วงนี้ ใน ลักษณะของ ช่อนะครับ ยังมีกลีบดอกแห้งนะครับยังไม่ได้เป่าหรือว่ายังไม่ได้ทำความสะอาด อาจจะหลังจากนี้อีกสักวันสองวันนะครับต้องทำความสะอาดเพื่อที่จะ ป้องกันโรคแมลงต่างๆเข้ามา อาจจะเป็นพวกกลุ่มรากลุ่ม เพลี้ย นะครับเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรพวกนี้จะเข้ามาได้ถ้ามีจุดบริเวณที่ให้ หลบซ่อนนะครับ การทำความสะอาดอาจจะใช้น้ำนะครับใช้น้ำในช่วงที่ มี มีแดดบ้างก็คือใช้น้ำล้างหรือใช้ลมร้อนเป่านะครับ ลมร้อนเป่าเพื่อที่จะให้เศษของ กลีบดอกนะครับที่ เกาะติดอยู่กับลูกเล็กๆนะครับ เราสามารถที่จะสะบัดสะบัดได้นะครับ ในส่วนของบิวตี้นะครับ ดูแล้วสภาพของอากาศในช่วงหน้าฝนไม่ได้เป็นปัญหากับบิวตี้มากมายนักนะฮะ เอ่อเผอิญว่าในช่วงที่องุ่นเริ่มแตกยอด แทงช่อดอกออกมาเล็กๆช่วงนั้นเรา อ่าองุ่นได้ได้แดดในช่วงระยะหนึ่งด้วยนะครับทำให้การเจริญเติบโตของช่อดอก ก็ไปได้นะครับค่อนข้างจะดี นะครับในส่วนของบิวตี้เนี่ยความ เสียหายอะไรต่างๆเนี่ยจะจะน้อยนะครับ ช่อบางช่อก็ที่สมบูรณ์นะครับก็ยืดยาวสวยดีนะครับสวยดี ก็ความยาวก็ก็เยอะอยู่นะครับ พวกนี้อาจจะต้องตัดปลายออกบ้างเพื่อว่าให้ลูกเขาโตนะครับถ้าเก็บไว้ทั้งหมดก็คงจะ ลูกอาจจะเล็กนะครับ แล้วก็ดูร่องรอยนะครับอาจจะมีเพลี้ยไฟเข้ามาบ้างในช่วงที่ดอกบานแต่เราไม่ในช่วงนั้นเราไม่สามารถใช้ยาได้ ก็เลยอาจจะมีเพลี้ยไฟเล็ดลอดเข้ามา ทำให้ลูกอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำๆนะครับ อันนี้ช่วงเวลาที่เรา ซอย ซอยลูกองุ่นอีกทีหนึ่งนะครับก็จะ ซอยออกในลูกที่มีตำหนินะครับก็จะเก็บไว้ในลูกที่ทรงสวยขนาด พอเหมาะนะครับ อันนี้คือในส่วนของบิวตี้เนี่ยการให้น้ำให้ปุ๋ย ในช่วงนี้ทางใบก็จะให้พวกแคลเซียมได้บ้างนะครับเพื่อที่จะให้องุ่น ไปสร้างลูกสร้างเปลือกนะครับ แต่สิ่งที่ผมเจอนะครับสำหรับแบล็กโอปอ เอ่ออยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แบล็กโอปอ นะครับเดินมาทางฝั่งแบล็กโอปอนะ สิ่งที่เจอตอนนี้คือช่อดอกเหี่ยวนะครับม้วนแล้วก็เหี่ยว ขอบใบ มีไหมใบเหลืองบาง นะครับ ใบเหลืองแล้วก็บาง ลักษณะตรงนี้นะครับจากการที่ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับแบล็กโอปอ ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับโรงเรือนบริเวณตรงนี้ ผมสันนิษฐานว่าเกิดจากสภาพของความชื้นในดินนะครับ ด้วยสภาพของ พื้นร่องของผมเป็นที่ลาดเอียง นะครับทำให้น้ำที่ ที่ไหลมาจากด้านบนนะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นความลาดเอียงถ้ามองจากภาพแต่โดยสภาพจริงๆแล้วเขาลาดเอียงค่อนข้างจะจะเยอะครับ ในจุดบริเวณ ด้านหัวของโรงเรือนนะครับกับด้านท้ายของโรงเรือนเนี่ย มีความสูงที่ต่างกันอยู่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตร ซึ่งทำให้น้ำที่อยู่บริเวณที่สูงเนี่ยไหลเข้ามาในดินนะครับไหลมาในดินโดยที่บนดินเนี่ยบนผิวดินเนี่ยเราจะมองไม่เห็น แต่รากขององุ่นก็จะไปรับน้ำมาจากจุดบริเวณตรงนั้น ซึ่งโดยปกติแล้วแบล็คโอปอก็ก็จะมีความ มีความไวต่อความชื้นอยู่แล้ว ทำให้องุ่นที่ อยู่ในช่วงที่ดอกกำลังบานนะครับเกิดความเสียหาย อา อาจความเสียหายของดอกเนี่ยอาจจะมีจากสาเหตุอื่นได้ด้วยอย่างเช่นพวกรานะครับราช่อแห้ง อะไรพวกนี้ก็อาจจะเข้าทำลายได้แต่ โดยลักษณะของรา ราจะทำให้ช่อแห้งก็คือ ก้านของช่อดอกจะต้องเขียวด้วย นะครับเท่าที่ผมสังเกตผมมองว่าก้านของดอกยังเขียวแต่ดอกแห้ง แล้วก็ช่อม้วน ซึ่ง ช่อม้วนเกิดจากสาเหตุ อย่างอื่นได้ด้วยเหมือนกันอย่างเช่นการใช้ชิบเบอเรลลิน ในความเข้มข้นที่สูงเกินไปนะครับ แต่จากประสบการณ์มองว่าที่ระดับ สองจุดห้า พี พี เอ็ม เนี่ยค่อนข้างจะพอดีกับแบล็คโอปอก็เลย ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่จากจิบเบอเรลลินนะครับ แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มั่นใจว่าน่าจะเกิดจากความชื้นก็คือ ลักษณะแบบนี้เคยเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ ปีที่แล้วที่ปรุนในวันที่หนึ่งตุลาคมก็คือช่วงหน้าฝนช่วงเดียวกัน แล้วอาการแบบนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่า ปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราจำเป็นที่จะต้องแก้ไขนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรสำหรับการแก้ไขนะฮะ แต่ผมอยากจะอยากจะอยากจะเปลี่ยนในสายพันธุ์ที่ที่ทนนะครับก็คือคิดว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์บิวตี้นะฮะ ซึ่งคิดว่าเขาทนต่อสภาพ ตรงนี้ได้ดีสภาพพื้นที่สภาพภูมิอากาศแบบนี้ได้ดีนะฮะ ก็เลยคิดว่า น่าจะจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับน่าจะต้องเปลี่ยน นะครับในลักษณะที่บรรยากาศเดียวกันนะครับโรงเรือนเดียวกันเพียงแต่อยู่คนละแถว บิวตี้ไม่ค่อยมีปัญหาให้เราวุ่นวายมากมายนักนะครับ แต่ว่าเป็นแบล็กโอปอเนี่ยมีปัญหาให้เรา แก้อยู่ ทุกๆเรื่องทุกๆช็อตนะครับ ก็เลยคิดว่าคงจะต้อง ทำอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับแบล็กโอปอณบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งเปรียบเทียบจาก แบล็กโอปอที่ผมมีอีกโรงเรือนหนึ่งในบริเวณที่เป็นที่ราบ เป็นดินร่วนปนทราย ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ ไม่มีปัญหาในเรื่องของความชื้นไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำ เท่าไรนักนะครับเพียงแต่เราควบคุมได้ ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ตรงบริเวณนี้ มีปัญหา ซ้ำ ซ้ำเป็นครั้งที่สองนะฮะในช่วงเวลาเดียวกันในช่วงเวลาหน้าฝนแบบนี้ ผมก็เลยมองว่าสิ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะต้อง ปรับเปลี่ยนแก้ไขเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากแล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้ไม่สามารถควบคุมได้ นะครับ ก็เลยอยากจะฝากไป ถึงท่านที่ติดตามคลิปของสวนองุ่นภูพิชานะครับ หลายๆอย่างหลายๆ หลายๆปัจจัยที่จะทำให้องุ่นของเราออกมา ประสบความสำเร็จนะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นองค์ประกอบที่จะต้องพิจารณา ในการเลือกสายพันธุ์ขององุ่นมาปลูก เพื่อที่จะให้องุ่นของเรามีปัญหาน้อยที่สุดนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ดูในช่วงของ การทำการพรุนกิ่งองุ่นในช่วงหน้าฝนนะครับว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้าง ขอบคุณมากนะครับสำหรับการกดติดตามขอบคุณมากสำหรับการ คอมเมนต์เข้ามาถามหรือให้คำติชมก็ขอบคุณมาก สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ